โสฬสปัญหาเสนอ ตอนที่สิบเอ็ดเรื่องปัญหาชุติกัณณีมาณพ เมื่อกัปปมาณพได้สดับพุทธพยากรณ์บรรลุอเสขธรรมสิ้นความสงสัยเคลือบแคลง ในสวากขาตธรรมแล้ว ก็ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคถอยออกมา เพื่อให้โอกาสแก่ผู้อื่นซึ่งอยู่ในลำดับจะพึงทูลถามตามความประสงค์ต่อไป ครานั้น ชุติกัณณีมาณพ ผู้อยู่ในวาระจะเป็นผู้ทูลถาม ก็ลุกจากอาสนะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแทบพระยุคลบาทแล้วกราบทูลถามปัญหาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้มีความเพียรประเสริฐกว่าสามัญสัตว์ข้าพระองค์ ได้ฟังพระเกียรติคุณของพระองค์ฟุ้งขจรไปว่า พระองค์ เป็นผู้บริสุทธิ์มิใช่สามัญมนุษย์ผู้ปรารถนากามารมณ์ทรงอุดมด้วยพระคุณพิเศษ มีพระอรหันตคุณและสัมมาสัมโพธิญาณคุณเป็นต้น เป็นองค์พระสัพพัญญูสยัมภูพุทธเจ้าแน่แล้ว โดยไม่มีความสงสัยแต่อย่างใดเลย ข้าพระองค์จึงได้มาเพื่อกราบทูลถามพระองค์ผู้ทรงล่วงพ้นห่วงมหรรณพภพสงสารแล้ว ผู้หมดจดจากกามกิเลสอันเป็นเหตุให้ปรารถนาออกเสียจากพระสันดานแล้ว พระองค์มีจักษุคือสัพพัญญุตญาณซึ่งบังเกิดพร้อมกับการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระองค์พระชินเจ้านั้น ขอพระองค์จงตรัสเทศนาประกาศมรรคาแห่งพระนิพพานประทานแก่ข้าพระองค์ตามสภาพที่จริงที่แท้นั้นเถิดพระเจ้าข้า ไฉนข้าพระองค์จึงจะเพราะกราบทูลชนี้เล่า เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงครอบงำกามทั้งหลายเสียได้ ทรงมีเพชรคือทรงมีญาณกล้าเสด็จอยู่ด้วยเดชคือพระญาณดุจพระอาทิตย์ อันรุ่งเรืองรัศมีครอบงำแผ่นดินด้วยเดชคือรัศมีในอากาศฉะนั้นอันหนึ่งพระองค์มีพระปัญญาหนาแน่นดังแผ่นดิน ขอพระองค์จงทรงแสดงซึ่งธรรม อันเป็นเหตุทำลายชาติและชราให้พินาศณที่นี้ แก่ข้าพระองค์ผู้มีปัญญาน้อยให้ได้ทราบประจักษ์แจ้งณการบัดนี้เถิด เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงพยากรณ์แก้ปัญหาของชุติกัณณีมาณพได้ตรัสเป็นพระคาถาที่หนึ่งว่า ชุติกัณณีเอ่ย เมื่อเธอเห็นแล้วว่า เนกขัมมะเป็นธรรมเกษมเธอ จงทำลายความกำหนัดในกามทั้งหลายเสีย อธิบายว่า เมื่อเธอเห็นแท้แน่ใจแล้ว คือเห็นประจักษ์ชัดด้วยปัญญาญาณของตน มิใช่เห็นตามเขาว่า แต่หากได้ใคร่ครวญตริตรองด้วยปรีชาตามเหตุผลแจ่มแจ้งแล้วว่าเนกขัมมะ การถือบวชคือการออกจากเรือน การออกจากการครองเรือนอาชีพของการครองเรือนเช่นทรัพย์บุตรภรรยาสามีเป็นต้นว่า เป็นบ่วงคล้องต้องให้รับบุญรับบาปอยู่ในเรือนอย่างไม่รู้สิ้นสุดเป็นเขมะคือเนกขมะนี้แลเป็นธรรมเกษมจากโยคะ คือเป็นธรรมสลัดออกซึ่งการเกี่ยวข้องในเรือน และความวุ่นวายในโลกเมื่อเห็นว่า เนกขัมมะเป็นเขมธรรม เป็นธรรมเกษมจากโยคะ ก็แปลว่าผู้เห็น ได้เห็นเนกขัมมะเป็นพระนิพพานโดยผล เห็นเนกขัมมะเป็นนิพพานนคามินีโดยเหตุ คือเห็นเนกขัมมะเป็นนิโรธสัจจะโดยผล เห็นเนกขัมมะเป็นมรรคสัจจะโดยเหตุโดยที่เนกขัมมะเป็นบารมีธรรมอันหนึ่งในบารมีสิบเรียกว่าเนกขัมมะบารมี พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสสอนต่อไปว่า อุคหิตังนิรตัง วามาเต วิชิตถะจินจนัง ท่านเพิ่งปลดเปลื้องทุกสิ่งที่ท่านยึดถือไว้เสียอธิบายว่า สิทธิ ที่ท่านยึดถือไว้ด้วยทิฏฐิคือความเห็น ที่ไม่ชอบด้วยหาเหตุมิได้ เช่นถือการไม่กินอาหารเป็นต้น การนอนแผ่นดิน การทรมานร่างกายให้ลำบากเป็นต้น ว่าเป็นทางทำลายกิเลส เป็นทางวิสุทธิความหมดจดสูงสุดชุติกัณณีเอ่ยนั้นเป็นทางผิด ไม่ใช่ทางถูกเป็นทางภายนอกไม่ใช่ทางทำลายชาติชราเลย ท่านจงวางจงปลงจงเลิกละจงทำลายเสีย เพราะไม่เป็นอุบายช่วยให้ท่านหลุดพ้นจากชาติทุกข์ชราทุกข์ได้แม้แต่น้อย อันหนึ่ง ความกังวลใดๆอย่าได้มีแก่ท่านอธิบายว่า ความกังวล คือความวุ่นวายใจด้วยความหวังจะให้ชีวิตการงานเกียรติยศของตนก็ดี ของคนรักก็ดี ของคณะตนก็ดีเจริญรุ่งเรืองได้รับการยกย่องสูงขึ้นคอยหวาดระแวงหวั่นใจในชีวิตการงานเกียรติยศของตนบ้างของคนรักบ้างของคณะบ้างจะตกจะเสื่อมหรือใกล้จะเสื่อม ไม่มีความสุขใจ ไม่เป็นอันจะอยู่จะกินวุ่นวิ่งอยู่ด้วยความกังวล ทำให้จิตเศร้าหมองไม่เป็นปกติสุขเสื่อมจากผลของเนกขมมะปฏิปทาอันควรจะได้ควรจะถึงอย่างน่าเสียดาย พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงพระมหากรุณาตรัสสอนต่อไปว่า ยังบุเบตังวิโสเสหิปุจฉาเตมาหกินจนัง สิ่งใดในการก่อนมีอยู่ท่าน จงยังสิ่งนั้นให้เหือดแห้งเสียเถิดอธิบายว่ากิเลสเหล่าใดที่ปารภที่เคยกำหนัดยินดีในสังขารภายใน ได้แก่อายตนะทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ซึ่งท่านพอใจหลงรักว่านั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา กับในสังขารภายนอกได้แก่อายตนะภายนอกหกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ที่พอใจหลงรักว่านั่นเป็นของเรา อันเป็นส่วนอดีตที่เคยมีอยู่แล้วในปางก่อน และล่วงลับไปแล้วแต่ก็ยังมีร่องรอยชวนให้หวนระลึกถึงอยู่เป็นดุจปีศาจที่ปราศจากร่าง ตามหลอนใจให้ระทึกทำให้ระทวยเหมือนลมกระพือพัดถ่านไฟเก่าให้ร้อนลุกขึ้นได้แต่ก็เหลวในที่สุดก็เปลี่ยวเปล่าเศร้าใจทำให้หดหู่เป็นดังหมอกบังปัญญาญาณเป็นนิวรธรรมป้องกันจิตไม่ให้บรรลุความดีอันควรจะได้ท่านจงยังกิเลสพวกนั้นให้เหือดแห้งไป ให้ดับไปเสีย ให้ผ่านไปเสียโดยอาการไม่นึกถึง ไม่นึกหวนหาเอามาเป็นอารมณ์อีกต่อไป เหมือนปลงภาระที่หาบอยู่บนบ่าวางลงเสียไม่ต้องหนัก กลับได้กำลัง ทำให้คล่องแคล่วว่องไวควรแก่การงานในการบำเพ็ญธรรมยิ่งนักพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสต่อไปอีกว่า ความกังวลในภายหลังก็อย่าได้มีแก่ท่าน อธิบายว่าความกังวลในภายหลังนั้น ได้แก่ความปรารถนาความหวังในสังขารทั้งภายในภายนอกอันยังไม่มาถึงขั้นอนาคตาธรรมา ซึ่งกว้างขวางพิสดารไกลออกไปสุดจะเอื้อม ที่อยากได้อยากถึงหวั่นใจเกรงไปว่าจะไม่ได้ เกรงจะมีอุปสรรคเกรงศัตรูจะแกล้งขัดขวางวุ่นวายใจไม่เป็นสุข ชุติกนีเอ่ย แม้ความกังวลอันเป็นอนาคต ซึ่งจะมีขึ้นในภายหลังอย่างนี้ อย่าได้มีแก่ท่านเลย ชุติกนีหากท่าน จะไม่ถือเอาในท่ามกลาง ท่านก็จะเป็นอุปสันติบุคคลเที่ยวไป อธิบายว่าหากท่านจะไม่ยึดถือไม่ติดไม่กังวล สังขารทั้งภายในภายนอกอันเป็นส่วนท่ามกลางคือส่วนปัจจุบันธรรมแปลว่าปลดเปลื้องทิฏฐิตัณหาในสังขารได้ทั้งสามการแล้ว ท่านก็จะเกิดเป็นอุปสันติบุคคล คือผู้ระงับความวุ่นวายใจ เพราะความกังวล ด้วยอำนาจตัณหา ทำให้กายและวาจาสงบอยู่เป็นสุขทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือในป่าแปลว่า จะเป็นผู้มีความสุขกายสุขใจ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อทีเดียว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสสอนต่อไปอีกว่า ดูก่อนชุติกณีผู้เป็นพราหมณ์โดยชาติ บุคคล ผู้ไปสู่อำนาจแห่งมฤตยูด้วยอาสวะเหล่าใดอาสวะเหล่านั้นหาได้มีในบุคคลผู้ปราศจากความกำหนัดในนามรูปโดยประการทั้งปวงเสียแล้วไม่ ในที่สุดแห่งพุทธพยากรณ์ ชุติกณีมานพได้ปัญญารู้แจ้งชัดในอริยธรรม หมดความเคลือบแคลงสงสัยในธรรมบรรลุอเสขคุณณที่นั้นนั่นเอง